ถ้าให้พูดถึงนักฟุตบอลสักคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากมายในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ หลายๆ คนก็คงจะนึกถึงชื่อของเขาขึ้นมาครับ หลังแจ้งเกิดกับ manchester united ย้ายไปสร้างความยิ่งใหญ่กับเรอัลมาดริดค่าตัวสถิติโลก สร้างยุคสมัยที่ต่อสู้กันอย่างเดือดกับเมสซี่ ย้ายไปยูเวนตุสแล้วก็ได้กลับมาแมนยูไนเต็ดอีกรอบ จนสุดท้ายเวลาในยุโรปของเขาก็หมดลง เลยย้ายไปเล่นฟุตบอลในช่วงท้ายอาชีพที่ลีกซาอุ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอชีวิตที่ยิ่งใหญ่กับการไปซาอุของคริสเตียโน โรนัลโด หลังจากสร้างตำนานความยิ่งใหญ่จนกลายเป็นโค้ชนักเตะระดับไอคอนของโลกฟุตบอลมาตลอด จนมาถึงช่วงท้ายของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ โรนัลโดก็เลยเลือกที่จะไปค้าแข้งนอกยุโรปเพื่อลดความเข้มข้นของการแข่งขันลง โดยหลังจากมีปัญหาแตกหักกับเอริกเทนฮากและแมนยูไนเต็ด โรนัลโดก็เลยย้ายไปเล่นกับอัลนาเซอร์หนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่ในประเทศซาอุดิอาระเบีย ที่ตอนนั้นยอมทุ่มค่าเหนื่อยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลประมาณ 200 ล้านยูโรต่อปี ดึงตัวโรนัลโดไปอยู่กับทีม ซึ่งหลังจากโรนัลโดย้ายไปอยู่กับอัลนาเซอร์ พลังแห่งชายที่ชื่อว่าโรนัลโดก็แสดงออกมาทันทีครับ เขาทำให้อัลนาเซอร์กลายเป็นทีมยอดนิยมในทันที ยอดผู้ติดตามใน IG ของทีมพุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่งทะลุถึง 20 ล้านผู้ติดตามในทันที หลังจากแค่ประกาศคว้าตัวโรนัลโดเท่านั้น โดยการย้ายออกจากทวีปยุโรปครั้งนี้โรนัลโดบอกว่างานของผมในยุโรปจบลงแล้ว ผมชนะทุกอย่างที่ผมอยากได้แล้ว และตอนนี้มันถึงเวลาของความท้าทายใหม่ ในชีวิตของผมกับการเล่นฟุตบอลในทวีปเอเชีย ผมมีความสุขและภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับสโมสรอัลนาเซอร์ หลายคนพูดว่านี่คือจุดต่ำที่สุดในชีวิตการค้าแข้งของผม แต่ไม่ใช่เลย ที่ผมตัดสินใจย้ายมาอยู่กับอัลนาเซอร์ เพราะผมคิดอย่างถี่ถ้วนทุกอย่างว่าลีกซาอุดิอาระเบียเป็นลีกที่มีการแข่งขันสูง และไม่เป็นรองลีกชั้นนำในทวีปยุโรป และในอนาคตผมจะทำให้ลีกของที่นี่กลายเป็นลีกชั้นนำไม่แพ้กับลีกในยุโรป หลังจากโรนัลโดย้ายมาอยู่ที่นี่ครับ เขาก็ยังคงเป็นโรนัลโดคนเดิมที่ยิงกระจุยกระจายครึ่งฤดูกาลแรกกับอัลนาเซอร์ โรนัลโดเปิดตัวสวยงามด้วยการยิง 12 กับอีก 2 แอสซิสต์จากการลงเล่นแค่ 16 นัด และยิงในฤดูกาลที่ 2 ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกแบบเต็มๆของโรนัลโด เขาก็ยิงประตูถล่มทลายเหมือนเดิมครับ ฤดูกาลนี้มันคลั่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ โรนัลโดลงสนามทุกรายการไป 45 นัด ซัดไปถึง 44 ประตู กับอีก 13 แอสซิสต์แต่ไม่ว่าเขาจะโคตรโหดโคตรคลั่งขนาดไหน แต่เขาก็ยังไม่สามารถพาอัลนาเซอร์คว้าแชมป์ลีกได้สักทีครับ โดยที่สื่อก็ได้วิเคราะห์ว่ามันมีหลายเหตุผลที่สุดท้ายมันรวมกันเป็นปัจจัยที่ทำให้โรนัลโดไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้สักที ปัจจัยแรกคือเพื่อนร่วมทีมรอบๆตัวโรนัลโดเนี่ยที่ดูจะคาดบอลไม่เท่ากับโรนัลโด หลายๆคนในทีมไม่สามารถมีคุณภาพเท่าที่ควรจะเป็นได้ไหนจะโค้ชของทีมที่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอยู่นั่นแหละ นอกจากนั้นสื่อยังเคยรายงานว่ารูดี้กาเซียโค้ชของทีมในตอนนั้นผิดใจกับโรนัลโด โรนัลโดบอกว่าระบบการเล่นและวิธีการเล่นของโค้ชไม่เหมาะกับทีมและดูไม่น่าพอใจ ซึ่งเราก็จะเห็นภาพโรนัลโดออกอาการไม่ชอบใจ และเถียงกับรูดี้กาเซียในสนามอยู่บ่อยๆ หลายๆ อย่างมันรวมกันจนกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้โรนัลโดไม่สามารถพาอัลนาเซอร์คว้าแชมป์ลีกได้สักทีครับ แม้ว่าเรื่องในสนามที่ถึงจะยังไม่ประสบความสำเร็จครับ แต่ผลงานส่วนตัวก็ถือว่าโคตรดี นอกสนามโรนัลโดก็ยังสร้างช่อง YouTube ที่ชื่อว่า You are Cristiano ซึ่งในนั้นก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆ มากมายเกี่ยวกับโรนัลโด แถมยังมีสารคดีของตัวเอง ที่จะเล่าเรื่องการเดินทางของเขาตั้งแต่เด็กจนกลายมาเป็นโคตรนักเตะอยู่ด้วย บอกเลยว่าแฟนบอลคนไหนที่ชอบหรือรักโรนัลโด ถ้าเข้าไปรับชมและติดตามไว้บอกเลยฟินแน่นอน ซึ่งด้วยความสุดยอดของโรนัลโด มันก็ได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง หลังจากเขาเปิดช่อง YouTube ตัวเอง ช่องโรนัลโดมียอดติดตามครบ 1 ล้าน sub ที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยใช้เวลาไปแค่ 90 นาทีเท่านั้น ถือว่าเป็นอะไรที่ยืนยันได้ว่าโรนัลโดยิ่งใหญ่ขนาดไหน ไม่ว่าจะไปในวงการไหนก็ตาม เขาคือผู้ทรงอิทธิพลของจริง ฤดูกาล 2024-2025 ในปัจจุบันครับโรนัลโดยังคงเล่นได้ดี ถึงแม้อายุจะมากขึ้น แต่ร่างกายของโรนัลโดยังคมและยังโหดเหมือนเดิม ซึ่งฤดูกาลนี้สัญญาที่เซ็นกับอานาเซอร์กำลังจะหมดลงครับทำให้หลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามว่าอนาคตของโรนัลโดเริ่มกลายเป็นอะไรที่น่าสนใจ แฟนบอลทุกคนกำลังลุ้นว่าเขาจะอยู่กับอานาเซอร์ต่อไป หรือจะย้ายไปทีมอื่นกันแน่ โดยตอนนี้ก็เหมือนกำลังจะได้ข้อสรุปกันแล้วครับ สื่อรายงานว่าสัญญาฉบับใหม่ของโรนัลโดกับอานาเซอร์กำลังจะต่อไปอย่างเป็นทางการ สัญญาฉบับใหม่ของโรนัลโดมันกำลังจะกลายเป็นสัญญาที่โคตรบ้า ตามรายงานโรนัลโดจะได้รับค่าเหนื่อยถึง 200 ล้านยูโรต่อปี และนอกจากนั้นโรนัลโดยังจะได้หุ้นของทีมอันนาเซอร์อีก 5% อีกด้วย เรียกได้ว่าสัญญาฉบับใหม่นี้ มันกำลังจะกลายเป็นสัญญาประวัติศาสตร์ที่โคตรยิ่งใหญ่สำหรับโรนัลโดกับเงินก้อนโตที่กำลังจะได้รับแถมหุ้นของทีมอีกต่างหาก ตั้งแต่ที่โรนัลโดแยกจาก manchester united มาอยู่กับอันนาเซอร์โรนัลโดลงสนามไปทั้งหมดแล้ว 86 นัด และยิงไปถึง 77 ประตูกับอีก 18 แอสซิสต์ครับ ซึ่งการมาที่อันนาเซอร์เนี่ยไม่ใช่ว่าโรนัลโดจะเล่นแบบชิลๆหรือหยุดล่าสถิติเพราะทุกประตูที่เขายิงได้มันคือสถิติครับ ตอนนี้พี่โดซัดเกิน 900 ลูกไปแล้วตลอดอาชีพนักฟุตบอล ซึ่งประตูแรกในฐานะนักฟุตบอลอาชีพของโรนัลโดเกิดขึ้นในปี 2002 ตอนที่เขายังเป็นดาวรุ่งที่สปอร์ติ้งลิสบอน ประตูที่ 100 เกิดขึ้นในปี 2008 ตอนที่โรนัลโดเล่นอยู่กับแมนยูไนเต็ด ประตูที่ 500 เกิดขึ้นในปี 2015 ตอนที่เขาเล่นอยู่กับเรอัลมาดริด และหลังจากนั้นอีก 9 ปี ประตูที่ 900 ก็เกิดขึ้นในเกมที่ทีมชาติโปรตุเกสชนะโครเอเชีย และตอนนี้สถิตินี้มันกำลังจะเดินหน้าต่อไปแบบไม่หยุด พี่โดยังคงลงสนามและซัดประตูได้อยู่เรื่อยๆ นับวันมันยิ่งนับถอยหลังเข้าใกล้ 1,000 ประตูไปเรื่อยๆ ต้องมารอดูกันว่าในสีเสื้อของอันนาเซอร์โรนัลโดจะทำประตูที่ 1,000 ได้สำเร็จหรือไม่ ถึงแม้ว่าโรนัลโดจะจบเส้นทางการเล่นฟุตบอลของเขาในยุโรป และไปเล่นอยู่กับอันนาเซอร์ที่ซาอุแล้ว แต่มันก็ยังแสดงให้เห็นว่าโรนัลโดก็ยังเป็นโรนัลโดคนเดิมอยู่เสมอ ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วสัญญาฉบับใหม่ของโรนัลโดจะจบด้วยการต่อสัญญาหรือไม่ แต่ที่แน่ๆตั้งแต่ย้ายมาที่ซาอุกับอันนาเซอร์โรนัลโดก็ได้สร้างอิทธิพลมากมายทั้งในและนอกสนาม และกำลังรอให้เขาสร้างสถิติประวัติศาสตร์ต่อไปครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ